พอโสดแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเอาอนาคตมาฉายหมดแล้ว
โสดเหรอคะตอนนี้
โสดยังไม่มีคน
ตอนนี้โสดโสดครับโสด
เออ
ไม่สนิทใช่ไหมคะ
สนิทไหม
สนิทครับสนิทสนิทน้องโซอาก็เป็นพรรคพวกที่น่ารักครับ
ที่เราไปพีเคเออ
เออ
เราก็นัดกินข้าวกันเจอกันได้ปกติให้ทุกคนได้มีความฟินอะไรอย่างเงี้ยเอานุ่นนี่ผมไม่เคยเจอหน้าเขาเลยนะเขาเห็นข่าวแล้วก็แบบ
เออ
direct ไอ จี ไปไปเล่นกับเขาอยู่จริง
อะไรคะ
ยังไงเหรอ
ผมว่าเขามีความห้าว ความ
อ๋อ
อืม
ห้าวแล้วก็เท่อะ ผมรู้สึกว่าอยากเป็นเพื่อนกับเขาเหมือนกัน
เป็นเพื่อนก่อนแล้วค่อยไปเป็นอย่างอื่นถูกไหมคะ
เออพัฒนา
จากนักร้องเพลงลูกทุ่งชื่อดังที่ขึ้นแคทวอล์กเดินแบบเป็นครั้งแรกในชีวิต ก็ทำเอา “เบิ้ล ปทุมราช” ถึงกับออกปากว่าเขินจนขาดความมั่นใจ ขณะมาร่วมเดินแฟชั่นโชว์ในงาน BEARBEARY The Empower พลังแห่งความเป็นตัวเองที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกต โดยในงานครั้งนี้นอกจากหนุ่มเบิ้ลจะเปิดใจถึงความรู้สึกชีวิตนายแบบครั้งแรกแล้ว ยังพูดถึงเรื่องราวในชีวิตหลายแง่มุม ทั้งกระแสในโลกออนไลน์ ที่ทำให้มีแฟนคลับต่างชาติและแฟนรุ่นเด็กมากขึ้น จึงต้องควบคุมตัวเองเวลาไลฟ์ไม่ให้มีคำหยาบคาย รุนแรงและเป็นอันตรายต่อสังคม กระทั่งถึงเรื่องคู่จิ้น ซออา และเรื่องหัวใจที่ตอนนี้จะโสดแบบสนิทไหม ต้องไปฟังหนุ่มเบิ้ลคุยให้ฟังดีกว่าค่ะ
จริงๆแอบเซอร์ไพรส์ครับเพราะว่า
เออ
จริงๆเวลาที่รับงานจะแบบมาร้องเพลงแล้วก็ เปิดตัวแบบแล้วก็สัมภาษณ์อะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็มี
อืม
มีแผนงานในการเดินอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่เคย
เออ
<laughs> ผมว่ามันไม่ใช่การเสียความมั่นใจมันเป็นการที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยกูเขินว่ะอะไรเงี้ย
เขินเหรอคะ เออ
เออครั้งแรก
อืมแต่
ฝาก Burberry ด้วยนะครับยังไงก็ใครที่รักในความเป็นยีนนะครับผมเชื่อว่า
เข้าเลย
นี่น่าจะเป็นเข้าไปเป็นยีนเด่นในร่างกายของคุณได้ถ้าคุณอยากได้ลุคที่เซอร์ไพรส์แฟนหรือว่าอยากได้ลุคที่มันแปลกใหม่คุณอาจจะไม่เคยแต่งตัวหรือว่าเสียความมั่นใจ
อืม
ไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีใครเสียความมั่นใจไปมากกว่าการเดินแบบของผมวันนี้แล้ว
อ่า <laughs> ช่วงนี้ก็คือทัวร์ พี เค บ่อยเนาะ
หมายถึง TikTok อะ
เห็นหน้ากันแบบ อ่า
สมัยก่อนเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องของการ พี เค หรือว่าไลฟ์ไลฟ์สดอะไรคือส่วนใหญ่จะไลฟ์เล่นๆหนึ่งปีที่ผ่านมาเราก็เคยได้ยิน
เออ ค่ะ
เคยได้ยินอย่างอย่างเพื่อนที่เป็นอย่างแน็กชาลีเงี้ยเขาก็เคยไลฟ์ไปอะไรเงี้ยเราก็แบบแต่ไม่ได้เข้ามาเลยมันมีช่วงหนึ่งที่น้ำท่วมเบิ้ลเองก็ได้มีโอกาสไปรวบรวมสิ่งของที่แฟนๆบริจาคแล้วก็ได้รู้จักกับน้องๆที่เป็นพวกเกาหลีนะครับเข้ามาที่ไทยรู้จักกับพวกพี่ก้องอะไรเงี้ยก็ได้มีโอกาสมารวมตัวกันแล้วก็ไลฟ์
อืม
พี เค กันเล่นๆแล้วมัน รู้สึกว่ามีความสุขมันได้มันได้รอยยิ้มมันได้มันได้แลกเปลี่ยนพฤติกรรมกับน้องๆที่อยู่ใน TikTok มันมีข้อความที่ส่งมาใน TikTok แล้วก็ Facebook ประมาณเกือบร้อยสองร้อยข้อความ เขาบอกว่าการดูไลฟ์ของเบิ้ลในช่วงนั้นมันทำให้เขาแบบหายเป็นโรคซึมเศร้า เออแล้วก็บางบางคนถึงขั้นแบบเคยคิดอยากจะฆ่าตัวตายเลยนะ
เออ
แต่ว่าพอได้ดูเห็นรอยยิ้มผมว่ามันมันอาจจะไม่ทำให้เขารู้สึกว่าหายขาดหรอกในโลกของพวกเขาเนาะแต่มันแต่นั้นมันเติมเต็มแล้วมันก็ลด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 ลงมาบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็มี เอฟ ซี บางกลุ่มเขาก็ตามมาหาที่หลังเวทีครับที่เขาบอกว่าขอบคุณมากนะครับที่
อืม
อวยพรให้ลูกผมในไลฟ์ TikTok ขอบคุณที่ทำให้ลูกผมกลับมายิ้มอะไรเงี้ยเออ
อ๋อเหรอ
มันก็ฮิวใจดีนะคือคือผมไม่ได้หวังว่าจะต้องแบบไลฟ์แล้วได้ตังค์เยอะอะไรเงี้ย
เราคิดไหมคะว่าการเป็นตัวเองของเราค่ะ จะสร้างเขาเรียกว่า impact ขนาด
มันก็มีความเสี่ยงบางอย่างกับการเป็นตัวเองด้วยด้วยไลฟ์สดนะครับถ้ามันมีคำที่หยาบหรือว่า
อืม อ่า
คำที่ตลกผมรู้สึกว่ามันก็จะตลกกึ่งบูลลี่อะไรเงี้ย
อ่า
บางทีแบบคนไทยพอตัดในช่วงที่มันแค่ดราม่าไปลงมันก็จะกลายเป็นบูลลี่อะไรไปผมก็รู้สึกว่ากังวลอยู่นะ
อืม อืม แต่
ก็สกรีนครับสกรีนตัวเองว่าในในเมื่อเรามาเล่น TikTok แล้วมันโซเชียลมันกว้างเราจะพูดแบบนี้ไม่ได้
อ่า อืม
เราต้องเราต้องทำให้เขารู้สึกว่า เขาต้องดูแล้วเขาได้อะไรจากเราแล้วเราให้อะไรเขาได้บ้าง
อืม
เหรอ
เออ
ถ้ามันเป็นผลประโยชน์ต่อสังคมแล้วทำให้เด็กดูแล้วเขารู้สึกมีความสุขเราก็ต้องลดคำหยาบลงมาบ้าง
อืม
ลดคำที่มันอันตรายรุนแรงใน TikTok ลงมาเลย
แล้วชื่นใจเนาะมีฐานแฟนคลับทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยถูกไหม
โอ้ดีใจครับผมว่า
อืม
ผมแปลกมาก สมัยก่อน Instagram หรือว่า TikTok ต่างๆผมจะไม่ค่อยมี เอฟ ซี ที่เป็นต่างชาติด้วยด้วยความที่ผมเองก็
อืม
เอ่อเป็นนักร้องอีสานเนาะเราเราไม่รู้ว่า พื้นฐานนักร้องอีสานจะไปหา เอฟ ซี ชาติมาจากไหนอะ แต่ว่าผมว่ามันน่าจะเป็นช่วงที่ผม เล่นซีรีส์ด้วยครับเล่นซีรีส์ของ
อืม
Mono Other Cell ครับแล้วก็ซีรีส์ของ แอปพลิเคชันของ Mono เรื่องที่สองที่มันเป็นแบบ feel feel แบบลงออนไลน์เยอะครับแล้วก็ได้เล่น
อืม
TikTok พี เค กับทั้งฝรั่งทั้งเกาหลีอะไรเงี้ยจีนหนึ่งมันก็เลยกลายเขาก็แบบตามมาดู
อืม แล้วพวก skill speak English ไหมคะ
อ่า snake snake fish fish
<laughs> งูงูปลาปลาเหรอ
คือเป็นคนที่พูดอังกฤษแล้วเจ็บมือฮะ
เออเจ็บทำไมคะ
นี่
เออ
<laughs> เออใช้ภาษาไปด้วย
หรือหรือหรือช่วงลองไปทางแบบโซนทะลงเกาหลีอะไรอย่างงี้เยอะหน่อยไหม
เกาหลีอะไรอย่างงี้โกอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
จริงผมจริงผมหน้าตาเกาหลีมานานแล้วนะ
พี่เบิ้ลเลยโกอินเตอร์ไหม
เอาก็จริง
ทุก
อ๋อ
ค่ะ
คนแค่คิดว่าผมแบบมาเกาหลีช่วงที่มีเพื่อนเกาหลีเฉยๆผมว่าผมแบบอยากจะบอกว่าหน้าตามัน
อืม
พ่อแม่ให้มาสามสิบ
อืมที่เหลือ
อีกเจ็ดสิบคือคลินิก
ที่นี่
คลินิกก็ให้มา มาให้เป็นเกาหลีประมาณสองสามปีที่ช่วงมีพรีเซนเตอร์
อ่า ถ้าจะไปตีตลาดก็ค่อยดูเนาะ
ก็ไปตีตลาด
ตีตลาดเกาหลีไหมผมว่าช่วงนี้ตีตลาดเลียบด่วนก่อนดีกว่า
อ๋อเอาใกล้ๆก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคิดไกลเลยฮะ
ตลาดในรูปก่อน
เออเรื่อง
ใช่
หัวใจความรักหน่อย
หัวใจนิดนึงค่ะ
หัวใจครับผม
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
อืม
ธัญญาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบไปเลี้ยงหลาน
ก็ดีใจนะครับที่ผู้คนรอบข้างเขาเติบโต
อ่า
เติบโตขึ้นแล้วก็อย่างธัญญาอย่างนี้เราแบบเหมือนเพิ่งออกงานคู่กันเมื่อวาน
อ่า
แล้วอยู่ดีๆวันนี้ มีลูกแล้ววะเออมันมันมันก็ดูว้าวแต่แต่มันอาจจะไม่ได้ตกใจถึงขั้นแบบ
อ๋ อ อืม
อะไรมากเพราะด้วยส่วนตัวก็เลี้ยงหลานอยู่แล้วที่บ้าน
ตัวเองมองภาพตัวเองเป็นคุณพ่อบ้างไหม
โอ
พอได้เลี้ยงหลานแล้ว
้ ถ้าเป็นแต่ก่อนอาจจะคิดนะครับ แต่ว่าพอโสดแล้วก็รู้สึกว่ายังยังไม่ได้ plan ว่าเพราะว่าที่ผ่านมาเหมือนเอาอนาคตมาใช้หมดแล้ว
อืม
โสดเหรอคะตอนนี้
โสดยังไม่มีคน
<laughs> ตอนนี้โสดโสดครับโสด
ไม่สนิทใช่ไหมคะ
สนิทไหม
สนิทครับสนิทสนิท
อืมแล้ว
จริงๆจริงๆน้องโซอาก็เป็นพรรคพวกที่น่ารักครับพรรคพวกที่น่า
กับกับซออาอะไรอย่างเงี้ยเบิ้ลที่เราไปพีเคเออ
เออ
รักเพราะว่าด้วยด้วยความที่คือผมเชื่อว่าเวลาที่คนเห็นคู่จิ้นหรือว่าการที่อยู่ด้วยกันแล้วมันเป็นโลกที่อบอุ่นนะมันน่ารักอยู่แล้วแต่ด้วยความที่เบิ้ลเองไม่เคยผ่านเหตุการณ์แบบ
อืม
อยู่กับกระแสของความเป็นคู่จิ้นหรือว่าด้อมจิ้นอะไรอะไรมากผมก็จะพยายามประคองพยายามบอกพยายามแต่เราก็นัดกินข้าวกันเจอกันได้ปกติให้ทุกคนได้มีความฟินอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณนุ่นล่ะคะ
คุณนุ่นเหรอเออ
เอานุ่นนี่ผมไม่เคยเจอหน้าเขาเลยนะ
อ๋อเหรอ
เออ
ผมไม่เคยเจอตัวจริงพี่นุ่นเลยแต่ว่าเขาน่ารักแต่ก็พอเห็นข่าวแล้วก็แบบ
ก็พีเค
direct ไอ จี ไปไปเล่นกับเขาอยู่
เ
เอ
เออก็มีความมัน
ออเล่นว่า
อ
ที่จริง
ยังไงคะ
ยังไงเหรอ
ผมว่าเขามีความมีความเรียกว่าห้าว
อ๋อ
ความห้าวแล้วก็เท่ผมรู้สึกว่าอยากเป็นเพื่อนกับเขาเหมือนกัน
อืม อืม
แล้วเราก็ไม่ชอบเวลาที่คนไปเม้นฝั่งว่าเขาเบิ้ลรู้เรื่องยัง
อืม
เบิ้ลไม่ชอบหรอกอะไรผมรู้สึกว่ามันมันไม่น่ารักนุ่นเขาอาจจะไม่ได้พูดแต่มันในรายการไอ้นิกกี้ปั่นหรือเปล่าแล้วก็ทักไปหาไปกวนกันสุดท้ายผมว่าค่อนข้างสนิทสนมนะในเรื่องของโซเชียลแต่ว่าแต่ว่าตัวจริงยังไม่เคยเจอ
เออ เดี๋ยวเขา เป็นเพื่อนก่อนแล้วค่อยไปเป็นอย่างอื่นถูกไหมคะ
เออพัฒนา
ยังไม่ได้แผนการพัฒนาอะไร
<laughs> เหรอ
อ๋อเหรอ
คุณหยุดจับคู่คุณหยุดจับคู่เอ่อไม่ได้ใช้คำว่าห่วง
เดี๋ยว
การเป็นความโสดขนาดนั้นเพียงแต่ว่ามัน
อืม
มันพึงโสดไหมมันเรามันก็รู้สึกว่า เจ้าของอยากใส่ชีวิตแบบ ไลฟ์สไตล์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่อยากมีเจ้าของยังไม่อยากให้ให้คนอื่นรู้สึกว่าแบบ แป๊บนึงมีแฟนแล้วเลิกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันแบบ
อืมตอนนี้แผลแผลใจยังไม่หายดีเหรอคะ
คือ คืออย่างอย่าง แต่ใจมันก็หายครับแต่ถามว่ามันจะสนิทขนาดที่แบบปุ๊บปั๊บลืมได้เลยมันไม่มีหรอก
อืม อ่า แล้วให้เวลากับตัวเองนานไหมคะ
อยู่ที่จังหวะชีวิตครับอยู่ที่
อืม
ประสบพบเจอแล้วมันรู้สึกโอเคน่าจะแบบ โอเคแล้วใช่แล้วอะไรเงี้ยอาจอาจจะแบบให้ไม่นานแต่แต่ณตอนนี้คิดว่าให้นานอยู่
อืม อ่า
เพราะว่ายังยังต้องเป็นหัวเรือของทีมงานนักดนตรีหัวเรือของกระซิบอะไรกัน
หมายถึงว่าเออจะไปไหน
แล้วก็ถามว่า
อ๋อ
หลังจากนี้เออ
เสร็จแล้วมันจะไปไหน
กระซิบผมก็กระซิบบอกเพื่อนผมตลอดว่า อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
เออ
ผมก็บอกทีมงานตลอดว่าอยากเป็นหัวเรืออยากเป็นหัวหน้าครอบครัวอยากพาทำธุรกิจอยากเห็นทุกคนแบบมีรายได้ตั้งตัวจนทุกคนแบบว่าอยู่รอดและเลี้ยงดูตัวเองได้แล้ววันหนึ่งเราจะมีเวลาพักมากขึ้นไปเที่ยวที่ที่อยากไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่แต่ตอนนี้ยังอยากทำงานอยากพาทุกคน
อืม อืม
เดินทางสู่ความสำเร็จอยู่ ถ้ามีความรักอีกทีคิด
นี่แรง
แต่งงาน
แต่งงานมีลูกไหมโอ้โหณตอนนี้คิดว่าแบบไม่มีอะไรแน่นอนเลยไม่มีอะไรแน่นอนเลยนั่นสำหรับผมนะเพราะว่าด้วยโลกที่มันเปลี่ยนเปลี่ยนไปหลายอย่างผมรู้สึกว่าการแต่งงานก็ยังสำคัญกับผมเหมือนเดิมเพราะว่ามันเป็นหน้าเป็นตามันเป็นเรื่องของประเพณีแต่ถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราเจอคนที่ คลิกแล้วอยู่ด้วยกันได้ยาวๆบางทียังไม่ได้นึกภาพแต่งงานหรือมีลูกเลย ผมว่าอยากเรียนรู้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆใช้ชีวิตอาจจะเป็นสองตายายแก่ในอนาคตก็ได้ไม่แน่
ทางญาติผู้ใหญ่ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ไม่ได้อะไร
แบบเร่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อายังผู้ใหญ่ของใคร
ครอบครัว
ของของคุณเพื่อนไง
ของเบิ้ล
อ๋อ
ครอบครัวเบิ้ลนะคะ
ยังยังครับคุณพ่อคุณแม่จริงๆพ่อก็ก็อยากอุ้มหลานไหมก็เขาก็มีไปเปยเล่นๆขำๆแต่ว่าน่าจะไม่ใช่เรื่องจริงหรอก
เออ